สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจนะคะมาอวดผิวหน้าแบบไร้เมคอัพแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าหน้าเจมีความขาวกระจ่างใสเด้งฟูมากๆเลย ซึ่งแต่ก่อนนะคะไม่ค่อยแบบกล้าโชว์ผิวแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าเป็นคนที่นอนดึกนะคะ มีเวลาพักผ่อนน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวต่างๆนะคะ ก็จะมีความเสื่อมสภาพลง ตัวใต้ตาเนี่ยจะมีความหมองคล้ำนะคะ นอนไม่พอเนี่ยสิวก็จะเริ่มขึ้นบุกหน้าของเราแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะหมดไร้กังวลหายห่วงกันแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เจได้มีโอกาสมารู้จักขมิ้นโรสครีมตัวนี้กันเลยนะคะ ทางแบรนด์นะคะเขามีการการันตีนะคะว่าเป็นครีมที่ครบจบในกระปุกเดียวเลย สามารถบำรุงผิวหน้าแล้วก็ดวงตาของเราได้ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะกำลังลังเลอยู่นะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า โอ้โห บอกได้เลยนะคะว่าแค่ซื้อไปทดลองใช้สัก 1 เดือน คุณจะเริ่มเห็นผลเหมือนเจอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวครีมด้านในกันดีกว่านะคะ เขาก็จะเป็นสีแบบครีมแบบนี้ และจะมีเป็นจุดคล้ายๆกับทองคำอยู่ด้านใน อยากรู้แล้วล่ะสินะคะว่าเขามีส่วนผสมของอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะเขาจะมีส่วนผสมของกุหลาบมอญ ขมิ้นชัน และทองคำถึง 24K ด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้ง 3 สูตรตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวส่วนผสมเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวนะคะ ขมิ้นชันนะคะ ตัวนี้ก็จะดูแลค่ะในเรื่องของการช่วยลดผดสิวต่างๆได้ดีนะคะ กุหลาบมอญบำรุงใต้ตาของเราให้มีความสดใสนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะทองคำ 24K เนี่ย ตัวนี้นะคะเขาก็จะดูแลค่ะในเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยต่างๆ ทำให้ใบหน้าของเรานั้นนะคะ เมื่อเราใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง ก็จะสดใสแบบนี้เลยละค่ะ ทำให้เราสามารถกล้าโชว์ผิว อวดผิวกันได้อย่างเต็มที่กันเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีความสนใจนะคะ เดี๋ยวเจจะทิ้งช่องทางการซื้อสินค้าใต้คลิปตรงนี้นะคะ รีบซื้อเลย เพราะว่าถ้าเราซื้อก่อนเราก็จะมีใบหน้าที่สวยก่อนนั่นเอง